สวัสดีค่ะ ร้อยเอกหญิงชนาธิป ซ้อนขำค่ะ อดีตนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย ผลงานเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกมปี สองพันสิบสอง และเหรียญทองซีเกม สองพันสิบห้า ค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์กีฬาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็ยังคงเป็นผู้ช่วยผู้สอนที่สมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยค่ะ
จากเหรียญทองแดงโอลิมปิก สองพันสิบสอง เหรียญทองเอเชียนเกมส์ สองพันสิบสี่ แต่ยังมีอีกหนึ่งเหรียญที่เล็กชนาธิปยังขาดไป นั่นก็คือซีเกม เวทีสำหรับนักกีฬาดาวรุ่ง แต่เล็กชนาธิป ซ้อนขำกลับไม่เคยมีโอกาสนั้น โค้ชเชจึงให้โอกาสสักครั้งหนึ่งในฐานะตัวแทนประเทศไทย ซีเกมส์ สองพันสิบห้า จึงเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เล็กชนาธิปจะพลาดไม่ได้
ต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นโค้ชเชบอกให้เราคิดเป้าหมายแมตช์ใหญ่ๆให้สำเร็จ เพราะว่ามันมีนักกีฬาตัวเลือกหลายคน เขาเลยไม่เคยให้ได้แข่งซีเกมเลยก่อนหน้านั้น แล้วก็มีน้องๆที่มีความสามารถอยู่แล้ว แล้วก็ทำผลงานได้ดี เราจึงได้แข่งแต่รายการใหญ่อย่างเช่นโอลิมปิก ชิงแชมป์โลก เอเชียนเกม มอโลกต่างๆ กว่าจะได้แข่งอีกทีก็ สองพันสิบห้า ค่ะ มันเป็นรายการท้ายๆก่อนจะเลิกเล่นด้วยนะคะ แล้วก็โค้ชเชบอกไม่เป็นไรอันนี้สบายๆ แต่คือเราก็กดดันมากๆ เพราะว่าถ้าแบบเกิดอะไรขึ้นแล้วจำได้ว่าภาพวันนั้นซีเกมคู่แรก สูสีก็เกือบแพ้เลย เราก็เอ้ยเราประมาทอะไรไปหรือเปล่า จนโค้ชบอกว่าไม่เป็นไร มีเวลาใจเย็น ก็กลับคืนฟอร์ม เราต้องพิสูจน์ตัวเองทุกวินาที จนสุดท้ายก็ได้แข่งซีเกมและคว้าเหรียญทองในครั้งนั้น และเป็นครั้งเดียวด้วยนะคะ ซีเกมได้แข่งครั้งเดียวในตลอดเส้นทางนักกีฬาค่ะ
จากเด็กต่างจังหวัดที่ไม่เคยคิดถึงทีมชาติเลยด้วยซ้ำ เพราะเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และไกลตัว คำแนะนำจากโค้ชเชว่าให้ตั้งเป้าหมายเพียงแค่ใกล้ๆก่อน แล้วค่อยก้าวขึ้นไปทีละขั้นอย่างมั่นคง จนเริ่มเห็นเส้นทางสู่ทีมชาตินั้นใกล้ขึ้นเรื่อยๆ
ไม่เคยคิดเลยค่ะ ก่อนจะเป็นทีมชาติยังไม่ไม่เคยคิดคำว่าทีมชาติเลยด้วยซ้ำ เราไม่รู้ว่ามันทีมชาติมันกว้างมันใหญ่มาก มันยิ่งใหญ่จนกว่าเราจะไปถึงในในจุดเริ่มต้นนะคะ เรามองว่าเราเป็นแค่นักกีฬา เราเล่นมีความสุขแล้ว ซ้อมก็หนักแล้ว กว่าจะมีผลงานมันยาก แต่พอเห็นว่ามันใกล้ขึ้นเรื่อยๆค่ะ ยิ่งเดินมันยิ่งใกล้ เฮ้ย มันก็ไม่ไกลมากแล้ว ไปต่อให้สุด พอสุดที่ทีมชาติเรารู้สึกว่าเป้าหมายที่สูง เพราะมันไกลและไปไม่ถึงแล้วมันเหนื่อย คุณลองตั้งใกล้ๆ อย่างเริ่มจากเยาวชน คุณตั้งเยาวชนเอเชีย เยาวชนโลกแล้วค่อยๆตั้งเป็นประชาชน พอเราเห็นบันไดอะค่ะ มันเห็นขั้นว่าเราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วค่อยๆสูงขึ้น มันเลยทำให้เรามีเป้าหมายและกำลังใจที่ชัดเจนค่ะ
เล็กชนาธิปคือแบบอย่างของนักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อเส้นทางของตัวเอง ไม่มีความสำเร็จใดใหญ่เกินไปสำหรับคนที่ตั้งใจจริง ทุกเหรียญรางวัลคือภาพสะท้อนของหัวใจที่แข็งแกร่ง เธอยังคงเป็นแรงบันดาลใจและร่วมสร้างนักกีฬาเทควันโดรุ่นใหม่ต่อไป